คุณมีประสบการณ์ที่ขาดความมั่นใจจนพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปบ้างไหมครับ และคุณอยากรู้วิธีการสร้างความมั่นใจที่แท้จริงที่ไม่ใช่แค่การแสร้งทำหรือสวมหน้ากาก แต่เป็นความมั่นใจที่เติบโตจากภายในไหมครับ สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ podcast Top Peak Performance กับ ดร.ท็อปนะครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องการสร้างความมั่นใจในตัวเองให้ได้อย่างแท้จริงกันนะครับ ก่อนเริ่มอยากให้ทุกคนลองทำแบบฝึกหัดง่ายๆกันนะครับ ลองหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยผ่อนออกช้าๆ ให้นึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้สึกมั่นใจที่สุดในชีวิต อาจเป็นตอนที่คุณประสบความสำเร็จในบางเรื่อง หรือตอนที่คุณทำอะไรที่คุณถนัด และก็มีความสุขนะครับ ให้เห็นภาพตัวเองในตอนนั้น สังเกตท่าทางการยืน การเดิน ได้ยินน้ำเสียงที่มั่นใจ รู้สึกถึงพลังงานที่ดีในร่างกาย ตอนนี้นะครับ ค่อยๆกำมือขวาเบาๆ เก็บความรู้สึกนี้ไว้นะครับ เพราะต่อไปเมื่อไหร่ที่คุณต้องการความมั่นใจ แค่กำมือแบบนี้ ความรู้สึกนั้นจะกลับมาหาคุณอีกครั้ง ตอนนี้คุณค่อยๆลืมตาขึ้นนะครับ รู้สึกถึงความมั่นใจที่ยังอยู่ในตัวคุณ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีสร้างความมั่นใจที่แท้จริงกัน เรามี แปด วิธีหลักนะครับ ที่จะช่วยให้คุณมีความมั่นใจมากขึ้น วิธีแรกนะครับ ให้คุณเปลี่ยนเสียงในหัว หลายหลายครั้งที่เราขาดความมั่นใจ เพราะมันมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัว คอยบั่นทอนเรา เสียงที่บอกว่า เธอทำไม่ได้หรอก มันยากเกินไป เธอไม่เก่งพอ ลองทำแบบนี้ดูนะครับ นึกถึงคนที่คุณชื่นชม อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ คุณครู หรือคนที่คุณนับถือ แล้วลองเปลี่ยนเสียงในหัว ให้เป็นเสียงของคนคนนั้นพูดให้กำลังใจเรา สังเกตดูความรู้สึกที่เปลี่ยนไปในทันที เมื่อเสียงที่วิจารณ์นั้น เปลี่ยนเป็นเสียงที่ให้กำลังใจ ต่อไปเป็นวิธีที่สองนะครับ ปรับท่าทางให้มั่นใจ ร่างกายและจิตใจเชื่อมโยงกันนะครับ ลองทำแบบนี้ด้วยกัน ทุกคนลุกขึ้นยืนนะครับ ลองทำท่าซูเปอร์ฮีโร่ดู ยืดอกผึ่งผาย คุณยกคางขึ้นเล็กน้อย ยิ้มบางๆ แล้วหายใจลึกๆ ทำแบบนี้สักสองนาทีนะครับ ร่างกายของคุณจะหลั่งฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกมั่นใจ และมีพลัง ลองทำก่อนเจอสถานการณ์ที่ท้าทาย เช่นก่อนที่คุณจะเข้าประชุม ก่อนที่คุณจะสัมภาษณ์งาน หรือก่อนที่จะพรีเซนต์งานให้กับทางลูกค้า ต่อไปเป็นวิธีที่สาม ลองทำดูนะครับ ลองสร้างภาพอนาคต ตอนนี้ลองจินตนาการภาพตัวเองในหกเดือนข้างหน้าดู เห็นว่าตัวเองมีความมั่นใจมากขึ้น เห็นรอยยิ้มใบหน้าของตัวคุณเอง ได้ยินคำชื่นชมจากคนรอบข้าง รู้สึกถึงความภาคภูมิใจที่พัฒนาตัวเองได้มาไกลขนาดนี้ การสร้างภาพอนาคตที่ชัดเจนจะช่วยให้สมองของเรารู้ทิศทาง และทำงานเพื่อไปสู่เป้าหมายนั้น ต่อไปเป็นวิธีที่สี่นะครับ เปลี่ยนมุมมองต่อความผิดพลาด หลายคนขาดความมั่นใจเพราะกลัวความผิดพลาด แต่ลองมองเข้าไปใหม่นะครับ ทุกความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้ เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาด แทนที่จะบอกตัวเองว่าฉันล้มเหลว ลองเปลี่ยนเป็นนี่คือข้อมูลที่จะทำให้ฉันเก่งขึ้น หรือเมื่อฉันค้นพบวิธีหนึ่งที่ไม่ได้ผล นั่นหมายความว่าฉันใกล้ความสำเร็จเข้าไปอีกก้าวแล้ว ต่อไปนะครับจะเป็นวิธีที่ห้า ลองซ้อมรับมือสถานการณ์ ก่อนเจอสถานการณ์ที่สำคัญ ลองซ้อมในใจก่อนดูนะครับ เห็นภาพตัวเองกำลังทำสิ่งนั้นได้ดี ได้ยินเสียงตัวเองพูดอย่างมั่นใจ รู้สึกถึงความสงบและความพร้อมในร่างกาย ยิ่งซ้อมในใจบ่อยเท่าไหร่ เมื่อเจอสถานการณ์จริง สมองจะคุ้นเคยและรับมือได้ดีขึ้นเท่านั้น ต่อไปเป็นวิธีที่หกแล้วนะครับ สร้างความสำเร็จเล็กๆ ความมั่นใจเกิดจากการสะสมความสำเร็จทีละเล็กทีละน้อยครับ เริ่มจากให้คุณตั้งเป้าหมายเล็กๆที่ทำได้จริง ลงมือทำมันจนสำเร็จ แล้วก็ฉลองความสำเร็จนั้น ต่อไปก็จะตั้งเป้าหมายที่ท้าทายขึ้นอีกนิดหนึ่ง เหมือนกับการก่อกำแพง ทีละก้อน ทีละก้อน จนกลายเป็นกำแพงแห่งความมั่นใจที่แข็งแรง ต่อไปเป็นวิธีที่เจ็ดแล้วนะครับ ปรับการสื่อสาร ลองฝึกทำแบบนี้ดูครับ ลองจินตนาการว่ากำลังคุยกับเพื่อนสนิท ให้ใช้น้ำเสียงที่อบอุ่นและจริงใจ สบตา อย่างมั่นคง แต่เป็นมิตร พูดช้าลงเล็กน้อย หายใจให้สม่ำเสมอ การสื่อสารแบบนี้จะทำให้ทั้งเราและคนฟังรู้สึกสบายใจนะครับ ต่อไปเป็นวิธีสุดท้ายที่อาจารย์จะมาแนะนำในวันนี้นะครับ นั่นคือการเชื่อมต่อกับตัวเองในทุกๆเช้า ใช้เวลาสักห้านาทีอยู่กับตัวเองครับ หายใจลึกๆ ให้รับรู้ความรู้สึกในร่างกาย ชื่นชมความก้าวหน้าของตัวเอง แม้เพียงเล็กน้อยนะครับ และให้กำลังใจตัวเอง การเชื่อมต่อกับตัวเอง จะสร้างรากฐานความมั่นใจที่แข็งแรงนะครับ สรุปแล้วความมั่นใจที่แท้จริงไม่ได้เกิดชั่วข้ามคืนนะครับ แต่เกิดจากการฝึกฝนและการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เหมือนการปลูกต้นไม้ที่ต้องดูแลทุกวัน ลองเลือกสักหนึ่งหรือสองวิธีที่เราคุยกันวันนี้ไปลองใช้ดูครับ แล้วสังเกตความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ก่อนจบรายการอาจารย์ขอฝากข้อคิดเกี่ยวกับความมั่นใจไว้นะครับ ความมั่นใจที่แท้จริง ไม่ได้เกิดจากการพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น แต่เกิดจากการยอมรับและการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้ง เหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึกลงดิน ยิ่งรากมันแข็งแรงเท่าไหร่ ก็ยิ่งยืนหยัดท่ามกลางพายุได้มั่นคงเท่านั้น เมื่อเรารู้จักและรักตัวเองอย่างแท้จริง ความมั่นใจจะเติบโตจากภายใน และไม่มีใครสามารถพรากมันจากเราไปได้ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมฟัง podcast วันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนจะได้เทคนิคดีๆ ไปสร้างความมั่นใจที่แท้จริงของตัวเองกันนะครับ ถ้าชอบรายการ podcast อย่าลืมกด subscribe และแชร์ให้เพื่อนๆฟังด้วยนะครับ มีคำถามหรือหัวข้อที่อยากให้เราพูดถึงในตอนต่อไป แจ้งมาได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ